เด็ดขาด คือไม่มีจะอุทธรณ์ฎีกาที่ไหนได้ละ ถ้าขัดคำสั่งคสช.ก็มันก็มีผล ให้ทำโน่นทำนี่แล้วก็เขาไม่บอกว่าจะต้องไปอุทธรณ์ที่ไหนฎีกาที่ไหนได้ มันไม่เหมือนกฎหมายกฎหมายยังมีบอกอุทธรณ์ได้อะไรได้นะครับแต่คสช.สั่งแล้วต้องทำ นะครับ ทำได้ไม่ได้ก็ มีเหตุผลก็ค่อยว่ากันแต่สั่งแล้วต้องทำนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจนะครับบรรดาน้องๆอาจจะไม่เคยเห็น การรัฐประหารหรือคณะปฏิวัตินะครับ ก็ให้เข้าใจว่ามันมีผลรุนแรงและเด็ดขาด กว่ากฎหมายปกติด้วยนะครับ เพราะก็ใช้กฎอัยการศึกในการ บังคับใช้กฎหมาย นะครับ ต้องให้ความสำคัญเวลาเป็นคำสั่ง ลักษณะอย่างนี้ต้องการความรวดเร็วเด็ดขาด แล้วก็ความเรียบร้อยนะครับ นั้นการที่พวกเรามาตรวจงานเนี่ยนะก็โดยอำนาจของคสช.เช่นเดียวกัน ให้อำนาจที่เราไม่อยากรับหรอกนายอำเภอไม่อยากรับหรอกผู้ว่าก็ไม่อยากได้นายอำเภอก็ไม่อยากได้ อยู่เดิมๆมันดีอยู่แล้ว นะสบายๆกำกับดูแล อันนี้ให้นายอำเภอมาควบคุมเลยรู้ไหม ควบคุมพวกเธอนี่แหละ ถ้าเธอทำงานพลาดนายอำเภอก็โดนด้วยนะเว้ย โดนโดนด้วยกันนายอำเภอโดนด้วยในฐานะผู้ควบคุมก็เปรียบเสมือนว่ามาทำงานด้วย แสดงว่านายอำเภอควบคุมไม่ได้เรื่องงานมีปัญหา นายอำเภอโดนด้วยผู้ว่าโดนด้วย นะครับ เพราะนั้นไม่ได้เฉพาะเธอที่ผิดพลาดนายอำเภอก็โดนด้วยกันนะครับเพราะนั้นก็ เป็นสิ่งที่เราก็โดนบังคับให้มาทำมาพูดตรงๆผมไม่อยากได้อำนาจตรงนี้มาหรอกนะครับเมื่อก่อนกำกับดูแลก็ดูไป เออมันเป็นไปตามนโยบาย ก็สั่งมามันเป็นระเบียบ ก็แค่นั้นแหละ ถ้ามึงผิดมึงก็รับไปฝ่ายเดียวแล้วกันกูไม่เกี่ยวข้องเว้ย แต่นี่รู้เปล่าถ้าเธอผิดฉันผิดด้วยนะ นั่นเธอต้องทำให้มันถูกกันแล้วกัน งั้นนายอำเภอก็เดือดร้อนด้วย นะถึงออกกันมานี่แหละ ธรรมดาตั้งเนี่ยคณะทำงานทั้งหมดเนี่ย ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เขากำหนดมาเลยนะแต่กระทรวงว่าควรต้องมีตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อะไรต่างๆเนี่ยอย่างวัฒนธรรมเนี่ยเดิมผมไม่ได้ตั้งมันหรอก เพราะว่าเห็นท่านสุขภาพไม่ดี นะเออมันมีกรอบเพราะว่ามันต้องมีวัฒนธรรมด้วยเอ้าตายแล้ว ผมก็เลยต้องตั้งวัฒนธรรมมาด้วย แต่ไม่มีหรอก ผมมาเห็นหนังสือที่หลังเดี๋ยวก็จะหาว่าเอ๊ะทำไมไม่ตั้งวัฒนธรรมมาด้วย นะครับ ก็เลยต้องตั้งเพราะว่าวัฒนธรรมสุขภาพไม่ค่อยดี นะก็ มาหลายหลายฝ่ายหลายคนเพราะอำเภอเมืองเราเป็นอำเภอใหญ่นะครับ เพราะนั้นก็ฝากให้น้องๆนะครับได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ตรงนี้ด้วย แล้วหัวข้อที่ประเมินไปอะไรไปเนี่ยนะก็ จะเป็นไปตามนี้ ผมสงสัยข้อหกนี่แหละข้อหกปัจจัยเก้าดีของนโยบายผู้ว่าเนี่ย เราเราตรวจสอบยังไง ในการในการทำงานเนี่ยให้แต่ละฝ่ายตรวจของตนเองใช่ไหมหรือยังไง มันเป็นเป็นการตรวจยังไง มีกรอบให้เลยใช่ไหม ในหน้าตาเป็นยังไง เกษตรมาตรวจอะไรเกษตร